หาใส่หกไปแล้วนี่ล่ะ
เออ
เออ
สองคนว่า
เออ
นะ
ตอนนี้โยมใช้2526เลย
วันที่นี้ ผมเอาว่าเป็นไปเข้าฝัน ลูกไผ่เพิ่น เพิ่นมา เพิ่นเหลืองัวอยู่7-8ตัว
เออ
เพิ่นเหลืองัวเงินอยู่งัวอยู่7-8ตัวที่งัวหลายๆนั่น
เออ
กูขายบักคำผานไปแล้ว
เออ
เออ
นี่เดี๋ยวเพิ่นว่าบักคำผาน สมัยก่อนไปเรียนหนังสือ
เออ งัว7-8ตัวขายให้ โอ้งัวหลายๆขายให้บักคำผานหมดแล้ว
แม่น
โอ้
โอ้เหลือก็อยู่7-8 ตัว
มันเหลืองัวอยู่7-8ตัวแล้ว
ไปขายเอารถดิ
เนี่ยโอ้
ได้
อืม
แสน
โอ้
แสน
อืม
เกือบแสน
เออ
เออน้อง
เกือบแสนแล้วอ่ะ
ได้แสนอยู่ว่าซั่นว่า
แสนแหละแล้วอ่ะ
ฟาดโทษพี่น้อง
บ่ธรรมดาคือห้าฟ้าปิ่น
อันนี้เว้าให้ฟังซื่อ
อ่า
บอกว่าค่อยๆไปนะ
จำ ฟังซื่อบ่ทันได้หวัดดีครับอยู่เด้
อ่า
เพราะมันลอยกันแล้วบ่
เอาวันนี้พ่อเพชรครับพี่น้องครับเป็นทางการครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
บ่
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีแอดมินสวัสดี FC
ครับผม
เออ
อ่า
FC พ่อเพชรไก่ย่าง
ครับผม
เนาะจำมันยังต้อง
ห่วย
คือห้า มันเป็นธรรมดา
เออ
งูแม่ไปออกใจงูจะไปดึงงูออกมา20ตัวกันวะ เอาจับปลาดุก
ไก่
ลงมาแล้วมันวางไว้ข้างล่าง
ไปจับปลาอยู่ในรถ
เออ
จับปลาอยู่ในรถ
เออ
จับปลาดุกนะ
เออ
ดึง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 ออกสูงมากนะ ว่างแต่งใจก็เห็นงูมีปลาตะเพียนเนาะยังว่ามันงู20ตัวก็ว่า20แล้ว
เออ
เออ
อ่า
เออ
ก็ว่าหา20แล้ว
เออ
อันที่จริงแล้ว มันไปออก ปลา7ปลา8เนาะ
ครับผม
มันอ่านมันซื้อตัวใดบ่ได้ก็เลยหยุมใส่ตัวนี้แหละจีไม่บ้าได้เงินไปแสนจี ไอ้ยะ
แม่บ้านแล้วได้ย้อนว่า ผู้ เจ้าที่อยู่เฮียนหลังเนี่ย
เออเออ
ผู้เพิ่นซื้อที่น่ะบอกง่ายๆคือเจ้าพ่อล่ะ
ครับผม
เออเออ
พอ มาเข้าฝันลูกไผเพิ่น
โอ
เออ้
ว่าเข้าฝันว่า งัวหลายๆน่ะกูขายให้คำพันเบิดแล้ว
เออ
เหลืออยู่7-8ตัวแล้วว่าจังซี่
โอ
โอ้
้
เหลือ7-8ตัวจงไว้มึงเอาว่าซั่น
เออ
เออ
เราสายเตะ
เอา
เออ
แม่บ้านกับหมานชัดเลย
มานี่ตัว
ไปหาหม่ำหมอทุกที่บ่ได้เลยว่าแท้
บ่บอกเอาซะ
เอาง่ายๆว่าผู้นี้เป็นคนฝันผู้นั้นเป็นคนลงทุน
แต่ว่าเนี่ยอันนี้
เออ
ผมในขณะเดียวกันในคืนนั้นผมฝันว่าเขาเอาเงินเอาทองมากองให้เต็มเลย
โอ
อืม
เออ
้
เอาเงินมากองให้กองบักใหญ่เอาว่าซั่น
อืม
รับโชคเจ้า
เออ
อืม
โอ้
บาดนี้ มีคน เอาขาเนื้อมาให้อีก
เออ
ครับผม
นั่นเป็น คนจ้ะ
โอ
เออ้ ในฝันน่ะ
ในฝันนั่นนะ
อืม
สอง
เอาคนมาให้สองคนอีก
โหแล้วว่ามันเป็น
ไม่ใช่กับน้ำหาน้ำหกเลยจิ
ครับ
เอา2 5 2 6นี้ไปใส่หลอดจิ
แม่น
ไอ้เหี้ยคือว่ามันขึ้นมันผ่า
ก็ 925เนาะ
แม่นอยู่
ที่ได้ในช่วง
ทะเบียนรถ
ต่องวด
เอา
นั่นน่ะ 925
ของมาเทให้
นั่นแหละ
ทะเบียนรถ925
แม่น
ซี่ให้เจ้ากับไม้เนี่ยไปจับหัวเอาจะได้ไปน้อง
เจ็ดก็ไป73มันคือบ่เป็น78มันเหลียวบ่เห็นว่าเป็นเลข 73 บ่คักว่า
เบิ่งบ่คักว่า เออ
โอ้ยเนาะเสียดาย
เขาเจ้าก็เรียกหมันนะจิ
งวดที่ห้ามีผู้ใดมาแน่บ่
เออเอา FC มีผู้ใดมาบ่ครับคุณฮอดพ่อเพชรบ่ครับ
ห้างวดติดแล้ว
วันนี้งวดที่หก มันผ่า
เป็นไรบัตรงวดวันที่1 เมษายน
เออ
เออ
เพิ่นหาเงินไปเล่นสงกรานต์น่ะเด้นี่
เออ
ฮะ
ถ้าเอาเงินไปเล่นสงกรานต์อยู่ซั่นว่าพ่อเพชรสิให้
เออ
ตัวใดว่าซั่น
ฝัน นอนไปก็ฝันไปแล้วเนาะ
เออ
นอนไปฝันไปฝันไปเห็น ผู้เฒ่า นั่งเลี้ยงกุ้งอยู่
ฮะ
ผู้เฒ่านั่งเลี้ยงกุ้งอยู่ กลางทุ่งนาอยู่กระต๊อบ
เอา
ครับ
เออ
นางเลี้ยงกุ้ง
ไปถามกับบ่ปาก
อืม
จักว่าล่ะ
ไปเลี้ยวเห็นนี่ในกุ้งตัวใหญ่ๆลอยอยู่ในน้ำนี่ตาน้ำ
โอ้
กุ้งกุลานี่ล่ะ
อืม
เห็นทอดตัวกุ้งเลยทอดในน้ำ
แม่นผู้เฒ่าผู้นั้นสิเป็น พ่อนี่ล่ะ
คุณว่า
แม่นเนาะหันหลังมา
โอ้ นางเลี้ยงกุ้ง
แม่น นั่งเลี้ยงกุ้ง
อืม
เพิ่นเลยบอก ผมว่าสิย่าง
อืม
ไปจับกุ้งเนาะ
อืม
เพิ่นเลยกำ กุ้งขึ้นมา
กำกุ้ง
กำกุ้งขึ้นมาโซ่เพิ่นมีแต่กุ้งกุลาตัวใหญ่เด้
โอ้คำนวณมันบ่
เออ
กำ
คำโตมัน
กำหนวดมันตัวเองกำขึ้นมาได้หลายตัวเนาะ
โอ้อืม
อ่านุ่มขึ้นมาเจ้
เออ
เลยมีกุ้งอยู่เจ็ดตัวนี่
เออ โอ
เจ็ดตัว
ก็ดี้ อ่าน นับเบิ่งกุ้งเจ็ดตัว
อืม
กุ้ง
อยู่นะ
กุ้งกุลาดำน่ะ
แม่น
กุ้งเจ็ดตัว
แล้วเรากำขึ้นมาสิเนาะ
ครับผมเราหวบขึ้นมานะ
กำ เอาสมมติว่าตัวนี้เป็นกุ้งเนาะ
เออเออเออ
เออ
มัน กำกากกากเนาะสิเนาะ
อ่า
อืม
เรือตะตัวยังไงกัน
อืม
นับเดี๋ยวตก
นี่ตัวใหญ่เนาะ
นับเดี๋ยวตกอ่ะ
อ๋อ
หมายว่ามันเจ็ดตัวเนาะหกตัวหรือเจ็ดตัวน่ะ
ปัดโต
อ๋อ
เออ
หนึ่งสองสาม เจ็ดตัว
เจ็ดตัว
แม่น
เจ็ดตัว
ตีบ่ยาก
อืม
คะแนนนี่ตีบ่ยาก คะแนนนี่ตีบ่ยาก
เอา
เอ้
พ่อเพชรตีบ่ยาก
เพราะนั่นล่ะฝันนะ
กำ
แม่น
กำกุ้ง มีอยู่เจ็ดตัว
แม่น กำกุ้งนะฮะ
097 097
เอา ก็ เอา
เออ
เอาล่ะนี่ก็อันนี้ตีเอาเองเด้อเขาหันให้ผมตีแล้วมันละ
เออ เออ
ตีบ่ยากคะแนนนี่
แม่นบ่
แม่น
มันเห็นอยู่เลยเด้อ
แม่น
เออ
กำกุ้งเนาะเจ็ดตัวเนาะ
กำกุ้งนะ
เจ็ด
แล้วกุ้งมันยังลอยเต็มอยู่ในสาอยู่เลย
เออแต่ว่าเอาขึ้นมาได้แค่เจ็ดตัว
นี่ตัวใหญ่จากหนึ่งกุ้ง
อ๋อ
ว่ามันสิโชคจะบอกนะ
มือโชคแล้วเนาะ
เอากุ้งมาให้เนาะ
เออ
ยกกุ้งขึ้นโชคนะ
เออ
เจ็ดเจ็ดที่แล้วเนาะ
แม่นกำกับศูนย์อยู่แล้วเนาะ
อืม
อาสิตีว่างไหน
กุ้งก็เก้าก็มันมาพอไว้หรือว่าจังได
แม่น
ครับ
กุ้งก็สิเก้าอันละ
กุ้งเก่าเลยเนาะ
เออ ลอยอยู่ในน้ำ
แม่น
บ่ลอยอยู่นั่นน่ะบ่เกี่ยว
เออ
พี่เพิ่นกำ
กำอยู่พี่
เออกำขึ้นมายกขึ้นมาให้เบิ่ง
โอ้ขึ้นมาแล้วเด้
กำลัง
เออ ได้เจ็ดตัว
กุ้ง กุ้งเก่าบ่
กุ้งเก้า
กุ้งเก้าเนี่ย ตามตัวอักษร
เก่า
097ตัวไหนครับพี่น้อง
หรือว่าสิไปไหน
นั่น อืม แม่น
อ่ะ
บ่097กะ790หั่นแหล้ว
เออ
แม่นบ่
ตีมันตีบ่ยากขนาดนี้เนาะ
มันที่ว่ายากเลยนะ
อืม
มันก็มี
เห็นอยู่นะ
เอ้า หาไปใส่นี่
เออ
เออ
เมื่อเป็นหาเด้เนาะ
กำละดิ
กำกุ้ง
เออกำก็เก้า
เก้าเก้า
พี่น้องต้องตีช่วยกันพี่น้อง FC ต้องฟังดีๆแล้ว
เออ
เก้าห้าเก้า
ก็ตี ปัญหาของประเภทให้มันได้พี่น้องหลายคนหลายคนงวดที่ผ่านมาเขาเจ้าหมานนย้อนเขาเจ้าฟังดีๆ ฟังหมดนั่นย้อนกลับไปฟังมาใหม่อีก
เอาขั้นพ่อเพชรมักเด้ขั้นมักสิตีแบบนี้
ก็เก้ามากก่อนนั่นล่ะ
เออ
มีเก้า
เออเก้า
นั่นเห็นบอกแม่บ้านไม่แล้วผู้นึงพี่น้อง FC สายหมาน
เก้า
มือห้าเด้
เออ
957บ่
จักแล้วล่ะ
ศูนย์เอาไปไว้ไส
จักแล้วบ่ฮู้จักนำเดียว
มีศูนย์บ่นี่
นี่แหละ
มีเด้เนาะ
แม่น
กำ
ก็จะเป็นเอาง่ายๆก็ตี97ไอ้097หลาย 9 597
597
อืม
อืม แล้วแต่ผู้ตีแล้ว ปฏิว่าไปคิดจังนึงเจ้าไปตีแบบนึง <laughs> ต้องให้พูดฝันแล้วตีเนาะ
เก้า ท่านให้ผมตีติ
เออ
ผมสิตี
เออ
097
น่า
097
หรือว่า 9 เจ็ดบ่ เอามันก็อันเดียวกันก็เจ็ด
มันก็เดียวกันนั่นแหล้วเนาะ
9
นั่นบ่
7 0 9
เออ
กำกุ้งเนาะ
เออ อย่าลืมเด้อว่ามือเป็นหาเด้อ
ยังครับ
แม่น
หาหยังบัดนี้
หายังหาใส่เอานี่
อ๋อมันก็อยู่ในหันแหล้วเนาะ
59
เออ
5 5
5 9 7
597
เออโอ้7 9 5 9 5กุ้ง5 5
อืม
9ว่ามันสิออก59 57เด้
เออ เอากันไว้ก็ได้5957
อืม
เอาแปลซ้อยกัน
อ่า
เพราะว่า
ก็อยู่ในนี้นะ
ผมก็มีแต่ฝันเก่งสิผมแปลบ่เก่ง
เออ
โอ้ทารุ่นอยู่
097
อาจารย์มันทารุ่นอยู่ มัน ตั้งแต่ปีใหม่มาแล้วเด้ครับ
อ่า
ตั้งแต่ปีใหม่ไฟหนักมันมาขึ้นรถเลย มันออก61 แล้วก็มาออก
อ่า 5 7
สี่งวด หางวดแล้วนี่งวดที่หก
เราว่าหาว่าซั่นก็จังซั่นนำเราหั่นแหล้ว
นะ
097เนี่ย95 975เหรอ
097
นี่มันเป็นงวดวันที่1
อืม
เมษาเนาะ
เออ
นั่นบ่
แม่น เพราะว่าให้เราตีเนาะเราเป็นผู้ฝันเฮา
อ่า
เฮาก็บ่ได้ฝันนำเราจักเที่ย
ตีแขกๆพี่น้อง
ตีแขนแขนมันแขนทุกมื้อแล้วตี ได้ประจำ
กุ้งบ่ตายเด้ กุ้งบ่ตายเด้
เออกุ้งบ่ตาย
กุ้งบ่ตายกุ้งเป็นเด้
เออ
กุ้งเป็นอยู่
เออ
มันก็ต้องเป็น 9 7 9 5 9 7 9
แต่ให้คนตีคนก็ตี997แหล้ว
9 7 9 5 9 0ไปที่แล้ว
อ่า
เนาะ
เออ
แม่น
เนาะ
เออ เก้าเป็นหกหกเป็นเก้า
เออเอาอย่าลืมเอาหัวขึ้นหัวลงพร้อมแล้วเนาะ
เอา
พี่น้อง7969ผู้เพิ่นได้เงินแสนมาหันเดี๋ยวเราพี่น้อง FC ทุกท่าน
ผู้นั้นมันแอบฟังอยู่
แผนก
มันตีเก่งมันแอบ
ผู้ลงทุนเนี่ยน่ะผู้ลงทุนเนี่ยน่ะ
โอ้ย
ได้ก่อมันเป็นหกเป็นเก้าได้เด้
เออแม่นอีหลีนั่นล่ะ
6979รอ
อันเฮาเป็นผู้ฝันเฮาบ่ได้เงินเพิ่นเป็นคนได้เงินเนาะ
เออ
67พี่น้อง
เอาซ้ำนั่นล่ะไปซื้อหลายตัวหลายมันเบิดเงินหลาย
อืม
เอาซื้อหน่อยๆเอาแขนๆรถ
อืม
โจโก้รถ จังได้ก็มีเก้านะ
แม่น
จะได้กันไม่เก่าเลยเจ้
แม่น ได้ก็มีเก้า
นะครับ สู้กระดาษพ่อเร็ว
นะ
7969
เอาหกโหลด
<laughs> มาจังได๋ล่ะบัดนี้
หัวลงเลยเดี๋ยว
ลงจังลง
อะไรก็
กุ้งก็เก้าอยู่แล้วเนาะกุ้งก็คือเก้าแล้ว
เออ เออ
ครับ ขอบคุณอะไร
ทางพ่อเพชรครับพี่น้อง FC ทุกท่าน เผื่อโชคประมาณวันที่ 1 เมษายน 2567 ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาลงสวัสดีครับ